สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับข้าวกับแกล้มเด็ดๆ มาฝากคือเก่าครับ เมนูต้มขมเนื้อเศษติดมันครับ แซ่บทีเด็ดแน่นอนครับมื้อนี้ เนื้อเปื่อยๆ เลยครับ ขมอำลำครับพี่น้อง นี่ครับเนื้อเศษครึ่งกิโลนะครับมื้อนี้ เนื้อส่วนชายโครง อันดับแรกผมก็สิมาทุบตะไคร้ครับ ข่าครับ หอมแดงครับ บุบพอแตกๆ นี่เด้อครับ ใบมะกรูดครับ ข้างหม้อครับ มื้อนี้สิต้มให้เปื่อยๆ เลยครับ เอาเครื่องลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยเกลือจักช้อนหนึ่งเลยครับ แล้วก็ต้มจนเปื่อยตามมักเลยนะครับ เนื้อส่วนนี้สิหยาบจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เปื่อยๆ เลยครับ ตักใส่ถ้วยพักไว้ครับ ส่วนน้ำก็บ่ต้องเอาถิ่มนะครับ แยกเอาพวกเศษมันออกก่อน เราก็มาเตรียมผักครับ ต้นหอมซอยครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งครับ ผักชีครับ ใบมะกรูดซอยจักหน่อยนะครับ เพิ่มความหอม หลังจากนั้นก็เอาเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นครับ พอดีคำล่ะครับ เปื่อยๆ นุ่มๆ เลยครับมื้อนี้ อันนี้เป็นเนื้อส่วนชายโครงเด้อครับ มันสิเหนียวจักหน่อย เราต้องต้มเปื่อยๆ ครับ อันนี้ครึ่งโลนะครับ 130 บาท ต้มแล้วก็ได้หลายอยู่เด้อครับ นี่ครับ น้ำเหลือพอเจาะ เราก็มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ เทใส่หม้อเลยครับ ชิมเบิ่งก่อนนะครับ ผมเติมน้ำลงจักหน่อยก่อน ซดน้ำร้อนๆ นะครับ ปรุงบ่มีหยังหลายเด้อครับ ใส่ผงนัวครับ แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยครับ ชิมเบิ่งให้เอาออกเค็มนำจักหน่อยนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดีวัวเด้อครับ อันนี้ขมตามมักเด้อครับ พอแต่ได้ที่แล้วเราก็ใส่พริกป่นครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ตามด้วยผักครับ คนๆ พอให้ผักมันสุกก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ รับรองแซ่บทีเด็ดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บมาจวดนำกันคือเก่าล่ะครับ แซ่บๆ ครับ